ภารกิจลับสุดยอดของ Loidforger ที่เพื่อนๆอยากเห็นมากที่สุดคือภารกิจอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยค่ะ ภารกิจ Operation Strict ภารกิจแทรกซึมข้อมูลของตำรวจลับ หรือมันอาจจะเป็นภารกิจค้นหาตัวตนที่แท้จริงของเจ้าหญิงหนามกันนะ ไม่ใช่ทั้งหมดเลยค่ะ เพราะตอนนี้เราจะได้เห็นครอบครัวฟอร์เจอร์บน PUBG MOBILE PUBG MOBILE X Spy Family นำเสนอชุดเซตและไอเทมธีมเฉพาะสำหรับผู้เล่น PUBG MOBILE สัมผัสประสบการณ์การเล่นเกม พร้อมกับการใช้ไอเทม และชุดเซตสุดพิเศษของ Spy Family ไม่ว่าจะเป็น Twilight Set ชุดของสนธยา ทอน Princess Set หรือชุดของแม่ยอทรงผมของน้องอาเนียก็คือน่ารักมากๆ เครื่องร่อนธีมน้องบอล พวงกุญแจธีมบอลและพวงกุญแจธีมมิสเตอร์คริเมล่า Spy X Family ดาเซีย skin รถลาย Spy X Family และล่มชูชีพธีม Spy X Family ค่ะ โดยไอเทมเหล่านี้จะมีจำหน่ายจนถึงวันที่ 12 พฤษภาคม ให้ผู้เล่นได้ครอบครองลงสนามรบตามสไตล์สายลับ